สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาดูพริกนะครับผมพริกที่เราปลูกไว้ จะ3ปีแล้วครับ2ปีกว่าแล้วนะครับนี่นะครับ ก็ยัง ออกผลดกอยู่นะครับพริกอันนี้ปลูกทีหนึ่งกินสัก 3-4 ปีก็ยังไม่ตายนะครับผม นี่2ปีกว่าแล้วนะครับ ลูกยังดกนะครับอันนี้โดนฝนนะครับฝนหยุดใหม่ๆนะครับฝนเพิ่งหยุดนะครับผม นี่นะครับ ต้นนี้นะครับ ปลูกนี้ยังอยู่ในกระถางอยู่เลยนะครับนี่ กล้าไว้ในกระถางแล้วก็ นี่นะครับ กล้าไว้ในกระถางแล้วก็เอามาตั้งไว้นะครับตั้งไว้แล้วก็ลงดินนะครับเขาก็จะลงดินเองนะครับ นี่นะครับ ก็จะ ผ่านมาเป็นเวลา เกือบ3ปีแล้วนะครับ นี่ครับ นี่โดนฝนนะครับไม่ได้หักนะครับผมเดี๋ยวจะเอาขึ้น จะเอาเขาขึ้น นี่ครับต้นของเขาสูงมากนะครับผม นี่ครับแล้วก็ดกมากครับ นี้ก็คือปลูกไว้เกือบ3ปีแล้วนะครับก็ยัง ดกนะครับยังดกต้นสวยนะครับแตกพุ่มนะครับแตกพุ่มค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้นะครับก็ปลูกมาได้เกือบ3ปีแล้วครับก็เป็นพริกส้มนะครับพริกส้มบางทีเขาก็ เรียกพริกกะเหรี่ยงนะครับผมก็แล้วแต่คนเรียกนะครับแล้วก็ ส่วนมากเขาจะไป กินกับก๋วยเตี๋ยวนะครับเอาไปปิ้งหรือว่าไปทอดนะครับกินกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็ลูกของเขาก็ประมาณนี้นะครับ เก็บให้ดู นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่นะครับ นี่ครับก็ดกอย่างนี้ทั้งปีนะครับออกทั้งปีก็เพื่อนๆก็หามาปลูกได้นะครับก็พริกอันนี้ปลูกครั้งเดียวนะครับ4 ปี 5 ปีก็น่าจะกินได้นะครับก็น่าจะยังอยู่น่าจะไม่ตายครับผม อันนี้ก็เอามาอัปเดตให้ดูพริกหน้าบ้านนะครับปลูกต้นเดียวนะครับ พี่ชาย น้องชายก็มาเก็บไปกินนะครับบ้านข้างๆนะครับก็เก็บไปกินแต่ก็ยังไม่หมดนะครับก็เพราะว่ารสชาติค่อนข้างเผ็ดนะครับไม่ใช่หวานนะครับผม อันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูประมาณนี้ครับผม